ลงเดินต้องระวังนะ รถต้องดีชุดเกียร์ต้องแน่นอน รอดไหม รอดไหม คนเหนื่อยเหมือนกันนะ เหนื่อย เดี๋ยวจอดถ่ายวิวให้ดูนะ นี่เข้าเข้าเขตบ้านห้วยยอละ ทิวเขาสวยงามครับ โอเคไปกันต่อครับ อ่า สร้างวิลเลจ นี่จะเป็นหมู่บ้านนาตั้ง เรามาคือ ครับผมสำหรับทริปนี้นะครับเรามาปั่นจักรยานนะอยู่ที่สปป.ลาวนะ วันนี้เราก็อยู่ที่ แขวงหลวงพระบางนะครับตอนนี้เรา ได้เอา จักรยานของเรานะ ยี่ห้อ เบนชี่นะ ก็ซื้อมามือสองนะครับ แล้วก็ได้มา มาเปลี่ยนชุดขับด้วยใหม่นะ อันนี้เป็นสิบเอ็ดฟันนะ ข้างหน้า ข้างหน้าจานเดียวนะ ที่เรามาก็มีน้ำดื่มนะ อ๋อมี มีหมวกก็มี ขนมนะครับผม จะมีโทรศัพท์เท่านี้ครับทริปนี้เราอยู่ที่ เช่นเดิมทางรถไฟลาวจีนอยู่ที่ทางขึ้นบ้านโพนโฮมนะ เห็นอ่า นี่ก็จะเป็นอ่า ทุ่งนา กับภูเขานะ เดี๋ยวนี้เราจะเล่นน้ำด้วยนะเราร้อนมากเราปั่นมาร้อนเหนื่อย เดี๋ยวเราจะเล่นน้ำนะครับ เดี๋ยวขอเดินไปถ่ายทุ่งนาก่อนนะฮะ โอเค เรากำลังจะเดินไป ถ่าย ทุ่งนา แต่ยังไม่รู้ว่าจะข้ามไหนนะน้ำมันแรง สายน้ำเย็นสบายนะครับผม เดี๋ยว เราหาทางขึ้นกันนะขึ้นยังไงดี หาทางขึ้นนะโอ้โห ตรงนี้นี่น่านอนเล่นเลยครับเนี่ย บรรยากาศได้เลยครับ อยู่บนพื้นปูน สายน้ำก็จะไหล อันนี้จะลงไหลลงสู่ลำห้วยย้อนะแล้วก็ไหลลงสู่ ลำน้ำโขงนะ ที่เขื่อนหลวงพระบาง วันนี้มาหาปิง และเราว่าจะปีนตรงนี้ อ้าวมาแล้วครับท่านผู้ชม นี่จะเป็นทุ่งนาขั้นบันไดนะครับ เราขอเดินนิดนึง ว่าจะเดินเข้าไปบนคันนาเขาก็คันนาเขาเล็กนะ กลัวดินเขาพังนะก็ ต้องระมัดระวังด้วย พอเดินได้ วันนี้เวลาก็อยู่ประมาณสักสิบเอ็ดโมงนะจะอากาศจะร้อนนิดนึง ที่มานี่เพราะว่าเรา ทำงานกะกลางคืนนะ เราจะขอมา ทดสอบจักรยานนะ เราก็จะมาถ่ายวิวให้ชมด้วยนะครับ ที่เห็นด้านหน้าโน้นก็จะเป็นอุโมงค์รถไฟ เป็นทุ่งนาขั้นบันไดถึงว่ามันจะไม่ เยอะแยะมากมายแต่ก็ โอเคนะสวยงามใช้ได้นะ นี่ครับหัวคันนาเขา ไม่ใหญ่นะ ประมาณสักฟุตหนึ่งสามสิบเซนได้ มันต้องเดินต้องระวัง เป็นนาดำหมดเลย นี่น้ำระบบน้ำ นี่ครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไป เล่นน้ำสักหน่อยนึงนะเพราะว่า ปั่นมาก็ ไม่ไกลนะแต่ว่ามัน ขึ้นเนินลงเนิน ยังไม่ได้ปั่นนาน เหนื่อยเหมือนกัน โอเค เราจะเดินกลับไปที่จักรยานของเรานะ ครับ เรากลับไปที่เดิมแล้วนะ เราหาที่ลงเราก็จะเดินกลับไปหาจักรยานเรา เย็นสบาย